ครับสวัสดีครับนักเรียน ก็เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะเรียนทักษะการตั้งลูกนะครับ หรือการชง ครับการตั้งลูกก็เป็นอีกทักษะหนึ่งในกีฬาตะกร้อครับ การตั้งลูกหมายถึง การเล่นลูกตะกร้อครั้งที่2หรือครั้งที่1ก็ได้ครับ แต่ส่วนมากเราจะตั้งลูกในจังหวะที่2โดยใช้ทักษะข้างเท้าด้านในนะครับ หรือศีรษะก็ได้ในการตั้ง หรือจะเป็นอวัยวะส่วนอื่นๆก็ไม่ผิดกฎกติกาครับ แต่ส่วนมากนิยมใช้ หรือบางโอกาสเท่านั้น ครับส่วนมากการตั้งลูกก็จะใช้ส่วนข้างเท้าด้านในครับ เพื่อประสิทธิภาพในการตั้งลูกครับผม ครับต่อไปมาดูการฝึกการตั้งลูกเลยครับ ครับ สำหรับแบบฝึกในการตั้งลูกนะครับ คือ 1 ยืนในท่าเตรียมเท้าเสมอกันหรือเท้านำเท้าตามก็ได้นะครับ ยืนย่อตัวสายตาต่ำกว่า ระยะสายตาต่ำกว่าเน็ตนะครับ ยืนย่อตัวเตรียมพร้อมที่ลูกจะพุ่งมา สมมุติถ้าลูกพุ่งมาแล้วเราก็ก้าวเคลื่อนไหวเข้าไปหาลูกตะกร้อนะครับ เคลื่อนไหววันนี้เราจะตั้งลูกด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ ตั้งย่อขาพร้อมยก1จังหวะ แล้วก็2ขึ้นไป หรือถ้าลูกพุ่งมาไม่แรง เราก็สามารถตั้งได้ในจังหวะหนึ่งเลยก็ได้นะครับ สามารถตั้งขึ้นไปยกข้างเท้าด้านใน เป็นเบสิกพื้นฐานอยู่แล้วครับ ข้างเท้าด้านในเราก็เรียนมาแล้ว ก็ตั้งลูกด้วยข้างเท้าด้านในธรรมดาเลย ให้ลูกพุ่งสูง ขึ้นไปการตั้งลูกที่มีประสิทธิภาพ ก็จะทำให้ทีมเราสามารถลุกแล้วก็ได้แต้มมากยิ่งขึ้นครับผม ครับต่อไปไปดูตัวอย่างในการตั้งลูกเลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับทักษะการตั้งลูกครับ ก็ครูก็ฝากให้นักเรียนไปศึกษาแล้วก็ฝึกปฏิบัติเหมือนทุกทักษะครับผม ครับสุดท้ายนี้ครูก็ฝากขอความร่วมมือให้ทุกคนอัดคลิปแล้วก็ส่งกลับมาให้ครูด้วยนะครับ เพื่อจะได้ลงคะแนนสรุปคะแนนให้ เผื่อว่าเรา เทอมนี้เราไม่ได้เปิดเรียน ครูก็จะมีคะแนนให้ทุกคน ครับผม ครับสำหรับการเรียนของเราก็ จบแล้วครับวันนี้ก็ครูก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพในช่วงโควิดนี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ